ถามถึงอำนาจฤทธิ์และกรรม ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า บรรดาภิกษุผู้เป็นสาวกของเราพระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้เลิศในทางฤทธิ์ และมีปรากฏว่าโมคคัลลานะนั้นถูกพวกโจรทุบตีจนศีรษะแตกกระดูกเส้นเอ็นสมองแหลกละเอียดเหมือนกับเมล็ดข้าวสาร และพระมหาโมคคัลลานะก็ปรินิพพานด้วยเหตุนั้นดังนี้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระโมคคัลลานะเป็นผู้เลิศในทางฤทธิ์จริงข้อที่ว่าพวกโจรทุบแหลกละเอียดจนปรินิพพานนั้นก็ผิด ก็ถ้าที่พวกโจรทุบตีแหลกละเอียดจนถึงปรินิพพานข้อนั้นก็ถูก ข้อที่ว่าโมคคัลลานะเป็นผู้เลิศทางฤทธิ์นั้นก็ผิด พระมหาโมคคัลลานะไม่สามารถกำจัดพวกโจร อันจักมีแก่ตนได้ด้วยฤทธิ์หรือไม่อาจเป็นที่พึ่งของมนุษย์โลกเทวโลกได้ ปัญหาข้อนี้ก็แก้ยากควรแก้ไขให้สิ้นสงสัยเช่นกัน พระนาคเสนชี้แจงว่าขอถวายพระพร ข้อที่ตรัสว่า พระมหาโมคคัลลานะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีฤทธิ์นั้นก็ถูก ข้อที่ว่ามหาโมคคัลลานะพวกโจรทุบตีถึงปรินิพพานนั้นก็ถูก แต่ข้อนั้นเป็นด้วยกรรมเขายึดถือ ข้าแต่พระนาคเสนทั้งสองอย่างนี้คือวิสัยของผู้มีฤทธิ์และผลของกรรม เป็นอจินไตยใครๆไม่ควรคิดไม่ใช่หรือ ขอถวายพระพรสิ่งที่ไม่ควรคิดทั้งสองอย่างนี้อย่างหนึ่งมีกำลังมากกว่า ข้อนี้เปรียบเหมือนพระราชากับประชาชน พระราชาองค์เดียวย่อมมีอำนาจครอบประชาชนชั้นใดผลของกรรมอันมีกำลังยิ่งกว่า ก็ครอบงำสิ่งทั้งปวงฉันนั้น กริยาอย่างอื่นของผู้ที่กรรมเข้ายึดถือแล้วย่อมไม่ได้โอกาส มีบุรุษคนหนึ่งกระทำผิดพระอาชญาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วย่อมไม่มีใครช่วยได้ มารดาบิดาพี่หญิงน้องชายมิตรสหายก็ช่วยไม่ได้ พระราชาต้องลงโทษแก่ผู้นั้นตามความผิดของเขาฉันใด ผลของกรรมก็มีกำลังแรงกว่าฤทธิ์ย่อมครอบงำได้ฉันนั้น อีกประการหนึ่งเมื่อไฟไหม้ป่าลุกลามมาใหญ่ถึงจะตักน้ำไปดับตั้งพันโอ่งก็ไม่อาจดับได้สู้ไฟป่านั้นไม่ได้ เพราะไฟป่ามีกำลังมากกว่าชั้นใดผลของกรรมก็มีกำลังมากฤทธิ์ฉันนั้นล่อมย่อมงอบงามฤทธิ์ได้ฉันนั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละมหาบพิตรพระมหาโมคคัลลานะผู้ที่ มีกรรมเข้ายึดแล้วจึงถูกพวกโจรทุบตีไม่สามารถกั้นกลางได้ด้วยฤทธิ์สาธุพระนาคเสนยอมรับว่าถูกต้องดีแล้ว ถามถามถึงธรรมดาของพระโพธิสัตว์ ศาสดาได้ตรัสไว้ในธรรมตายปริยายะว่า มารดาบิดาของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายในปางก่อนย่อมเป็นนิยตะคือแน่นอน การตรัสรู้ก็แน่นอน อัครสาวกทั้งสองก็แน่นอน พระโอรสก็แน่นอน อุปถากก็แน่นอน ดังนี้ แต่เมื่อกล่าวอีกว่าพระโพธิสัตว์ยังประทับอยู่ในดุสิตสวรรค์เล็งดูอยู่มหาวิโลกนะแปดคือเล็งดูกาล เล็งดูทวีป เล็งดูประเทศ เล็งดูพระชนนี ตระกูล อายุหนึ่ง เดือนเสด็จออกบรรพชาดังนี้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เมื่อญาณยังไม่แก่กล้าการตรัสรู้ย่อมไม่มี เมื่อญาณแก่กล้าแล้ว ไม่อาจจะรอเวลาพิจารณาได้ เหตุใดพระโพธิสัตว์จึงเล็งดูว่าเป็นเวลาที่เราสมควรจะลงไปเกิดในมนุษย์หรือไม่ ข้าแต่พระนาคเสน ถ้ามารดาบิดาของพระโพธิสัตว์แน่นอน ข้อที่ว่าเล็งดูตระกูลมารดาบิดานั้นก็ผิด ถ้าข้อว่าเล็งดูตระกูลมารดาบิดาถูก ก็ข้อที่ว่ามารดาบิดาของพระโพธิสัตว์แน่นอนนั้นก็ผิด ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่แก้ยากมาถึงพระผู้เป็นเจ้าและพระผู้เป็นเจ้าควรแก้ไขด้วย พระนาคเสนวิสัชนาว่าขอถวายพระพรมารดาบิดาของพระโพธิสัตว์เป็นของแน่นอนนั้นก็จริง พระโพธิสัตว์เล็งดูตระกูลมารดานั้นก็จริง การเล็งดูตระกูลของมารดาบิดาเล็งดูอยู่อย่างไร คือเล็งดูว่ามารดาบิดาของเราเป็นกษัตริย์หรือพราหมณ์ ผู้ที่เล็งดูมีแปดจำพวก สิ่งที่เป็นอนาคต แต่ควรเล็งดูก่อนนั้นก็มีแปดอย่างคือ หนึ่ง พ่อค้าต้องเล็งดูสินค้าก่อน สอง ช้างต้องคำหนทางด้วยงวงก่อน สาม พ่อค้าเกวียนต้องพิจารณาดูท่าข้ามก่อน สี่ ต้นหนคือนายท้ายสำเภาต้องพิจารณาดูฝั่งก่อน สี่ แพทย์ต้องตรวจดูอายุก่อนจึงเข้าใกล้คนไข้ หก ผู้จะข้ามสะพานต้องดูว่าสะพานนั้นมั่นคงเสียก่อนหรือไม่ เจ็ด ภิกษุต้องพิจารณาเสียก่อนจึงฉัน แปด พระโพธิสัตว์ชาติสุดท้าย ต้องพิจารณาตระกูลเสียก่อนดังนี้ขอถวายพระพรสาธุพระนาคเสนโยมรับว่าถูกต้องแล้ว ถามถึงเรื่องฆ่าตัวเอง ข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ภิกษุไม่ควรทำตนให้ตกไป คือไม่ควรทำลายชีวิตตนเอง ภิกษุใดทำให้ตกไปต้องปรับ อาบัติภิกษุนั้นตามสมควรแก่เหตุการณ์ แต่พระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลาย ไม่ว่าในที่ใดๆย่อมทรงแสดงเพื่อตัดการเกิดแก่เจ็บตายให้ขาด ผู้ใดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ก็ทรงสรรเสริญผู้นั้นด้วยวาจาสรรเสริญอย่างยอดเยี่ยม ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าห้ามไม่ให้ภิกษุทำลายตนเองนั้นถูกข้อที่ทรงแสดงธรรมเพื่อให้ตัดขาดซึ่งแก่เจ็บตายก็ผิด ถ้าการทรงแสดงธรรมเพื่อตัดการเกิดแก่เจ็บตายให้ขาดนั้นเป็นของถูกข้อที่ห้ามไม่ให้ทำลายตัวเองก็ผิด ปัญหานี้เป็นปัญหาที่แก้ยากควรแก้ไขให้สิ้นสงสัยต่อไป พระนาคเสนตอบว่าขอถวายพระพรข้อที่ตัดห้ามไม่ให้ภิกษุทำลายตัวเองนั้นก็ถูก ข้อที่ทรงแสดงธรรมเพื่อให้ตัดการเกิดแก่เจ็บตายนั้นให้ขาดก็ถูกแต่ในข้อนี้ย่อมมีเหตุการณ์ที่ทรงห้ามและทรงชักนำว่า ขอถวายพระพรผู้มีศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลย่อมเป็นผู้ทำกิเลสให้พินาศเหมือนกับยา ดับพิษงูย่อมดับพิษร้ายคือกิเลสของสัตว์ทั้งหลายเหมือนกับยาทั่วไป ย่อมจำกัดเหงื่อไคลคือกิเลสของสัตว์ทั้งหลายเหมือนกับน้ำ ย่อมให้ได้สมบัติอันประเสริฐทั้งปวงเหมือนกับแก้วมณีโชติรส ย่อมทำให้ข้ามแม่น้ำใหญ่ทั้งสี่เหมือนกับเรือ ย่อมพาข้ามที่กันดารคือการเกิดเหมือนกับนายเกวียนย่อมดับไฟสามกองของสัตว์ทั้งหลายเหมือนกับลม ย่อมทำให้ความปรารถนาของสัตว์ทั้งหลายเต็มบริบูรณ์เหมือนกับฝนห่าใหญ่ที่ตกลงมา ย่อมให้สัตว์ทั้งหลายศึกษาสิ่งที่เป็นกุศลเหมือนอาจารย์ย่อมบอกทางปลอดภัยแก่สัตว์ทั้งหลายเหมือนกับผู้บอกทิศทาง สมเด็จพระพิชิตมารผู้มีคุณมากมีพระคุณเจ้าเป็นอเนกมีพระคุณอันหาประมาณมิได้เต็มไปด้วยกองพระคุณ เป็นผู้ทำความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายอย่างนี้จึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามไม่ให้ทำลายตัวเอง ด้วยทรงมหากรุณาว่าอย่าให้มีผู้มีศีลพินาศไป พระกุมารกัสสปะเถระผู้แสดงธรรมได้อย่างวิจิตรเมื่อจะแสดงโลกหน้าถวายแก่พระเจ้าปายาสีได้กล่าวไว้ว่า สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีศีลธรรมอันงามอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน ด้วยอาการใดๆก็ตามก็มีแต่ปฏิบัติเพื่อให้เป็นประโยชน์สุขแก่สัตว์โลกทั้งหลายด้วยอาการนั้นๆ แต่เพราะเหตุไรสมเด็จพระจอมไตรจึงทรงแสดงว่าความเกิดแก่เจ็บตายเศร้าโศกลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจเป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักการตายของมารดาบิดาพี่น้องบุตรธิดาญาติก็เป็นทุกข์ความเสื่อมญาติความเกิดโรคความเสียทรัพย์ความเสียศีลความเสียทิฏฐิ ราชภัยโจรภัยเวรภัยทุกขภิกขภัยอัคคีภัยอุทกภัย อุมิกภัยคือลูกคลื่น ภูมินิรภัยคือจระเข้อาวัตตภัยคือน้ำวนสุสุกาภัยคือปลาร้ายอัตตานุวาตภัยติเตียนตนเองปรานุวาตภัยผู้ถูกผู้อื่นติเตียน อสิโลกภัยเสื่อมลาภปริรัชภัยค่ำครามในที่ประชุม ทัณฑภัย ถูกราชทัณฑ์ทุกติภัย ทุกติชีวิตภัย หาเลี้ยงชีพมรณภัยถึงซึ่งความตายเหล่านี้ทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทั้งนั้น การถูกตัดมือ ตัดเท้า ตัดหู ตัดจมูก ตัดปาก การถูกถลกหนังศีรษะแล้วเอาก้อนเหล็กแดงวางลงไป การถลกหนังทั้งตัวแล้วขัดด้วยหินหยาบๆให้ขาวเหมือนสัง การทำปากราหู คือเอาเหล็กขอเหล็กงัดปากขึ้นแล้วจุดประทีปทิ้งเข้าไปในปากให้ปลุกโพงอยู่ในปาก การทำเปลวไฟให้สว่างคือการเอาผ้าขี้ริ้วชุบน้ำมันพันตลอดตัวแล้วจุดไฟ การจุดนิ้วมือต่างประทีปคือเอาผ้าชุบน้ำมันพันนิ้วมือแล้วจุดให้เหมือนประทีป การให้นุ่งผ้าแกะคือสลกหนังแต่คอลงไปจนถึงข้อเท้าแล้วไล่ให้วิ่งให้วิ่งเหยียบหนังของตัวเอง การให้นุ่งผ้าเปลือกปอ คือถลกหนังตั้งแต่ศีรษะลงไปพักไว้ที่สะเอวตอนหนึ่ง ถลกจากสะเอวไปถึงข้อเท้าตอนหนึ่ง ทำให้เหมือนท่อนล่างนุ่งผ้าเปลือกปอ การทำให้ยืนแบบแพะ คือให้คุกเข่าศอกลงบนหลาวเหล็กแล้วเสียบปักไว้กับพื้นดิน การตกเบ็ดคือเอาเบ็ดเกี่ยวเนื้อของตัวหนังดึงเนื้อเอ็นขาดไปทีละชิ้นละชิ้น การทำให้เป็นรูปเงินคือเอามีดคมๆเชือดเนื้อออกทีละก้อนๆเท่ากับรูปเงินกลมๆ การลดด้วยน้ำแสบการฟันแทงให้ทั่วตัวแล้วเอาน้ำแสบน้ำเค็มลดลาดลงไปจนกระทั่งหนังเนื้อเอ็นหลุดออกไปเหลือแต่กระดูก การตอกลิ่มคือการนอนตะแคงแล้วเอาหลาวเหล็กแทงช่องหูข้างบนให้ทะลุลงไปปักแน่นอยู่ที่พื้นดินข้างล่าง แล้วจับเท้าหมุนไปรอบๆ การทำให้เหมือนมัดฟางคือเชือดผิวหนัง ออกจนหมดทุบกระดูกให้แตกด้วยก้อนหิน แล้วจับที่ผมดึงขึ้น ผมผูกไว้เหมือนกับผูกมัดฟาง การเอาน้ำมันเดือดเดือดราดตัว การให้สุนัขกัดกิน การปักไว้บนหลาวเหล่านี้ล้วนแต่เป็นทุกข์ใหญ่ทั้งนั้น สัตว์โลกทั้งหลายย่อมได้รับทุกข์ต่างๆ อย่างที่ว่ามานี้ เมื่อฝนตกลงที่ภูเขาหิมพานต์ก็มีน้ำไหลหลั่งสู่แม่น้ำ พัดเอาหินกรวดไม้แห้งกิ่งไม้รากน้อยรากใหญ่ในป่า ให้ไหลลงไปฉันใดทุกข์ต่างๆเป็นอันมากอย่างนี้ที่กล่าวมานี้ก็ไหลไปตามกระแสน้ำคือสงสารฉันนั้น การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ การไม่เวียนว่ายตายเกิดเป็นสุข เมื่อสมเด็จพระบรมสุคตทรงแสดงคุณการไม่เวียนว่ายตายเกิดและทรงแสดงโทษแห่งการเวียนว่ายตายเกิด จึงได้ทรงแสดงทุกข์ต่างๆไว้เป็นอันมากเพื่อให้สำเร็จการไม่เวียนว่ายตายเกิดเพื่อให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไป อันนี้แหละเป็นเหตุที่พุทธองค์ทรงแสดงทุกข์ไว้ต่างๆขอถวายพระพรสาธุพระนาคเสนพระผู้เป็นเจ้าได้แก้ปัญหาข้อนี้ถูกต้องแล้ว